ดี เอฟ ซี ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ ผมดุแล้วเหรอครับ ก็พี่ก็ก็ดุอยู่แล้วนะไม่ได้ปากหวานเหมือนผัวเก่าเรานะ นะฮะจะให้ปากหวานเหมือนผัวเก่าเราเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ผมมีแว่นอยู่สองอันสามอัน นะครับ พี่ไม่ได้ปากหวานเหมือนผัวเก่าเรานะ นะฮะ ไหนล่ะไปไหนล่ะเมื่อกี้คนถามอ่ะ นะฮะ เจ้ากระบอกครับบอกกล้าต่อเลยครับถ้าจบคดีรถยนต์ค่าส่วนต่างแล้วนะครับเราสามารถเช่าซื้อรถได้ไหมครับได้ครับถ้าเขาปล่อย นะฮะจะติดไฟแนนซ์ไม่ติดไฟแนนซ์เครดิตไม่เครดิตได้หมดแล้วครับถ้าเขาปล่อยให้คุณน่ะ เออย่านนะฮะ หนูคนถามบอก นะฮะถามอะไรนะเมื่อกี้นี่ เออสามีภรรยาหย่ากันขาดจากกันพี่น้องครับฝ่ายหญิงสามารถรับเป็นบุตรบุญธรรมได้ไหมอย่าขาดจากกันพี่น้องฝ่ายหญิงไม่ควร นะครับถามว่ารับเป็นบุตรบุญธรรมไม่ได้ครับแต่ควรไหมไม่ควร อย่าให้ลูกเราไปเป็นลูกคนอื่นอย่าหาทำ นะครับมีปัญญามีลูกก็ต้องมีปัญญาเลี้ยงลูกด้วย นะครับอย่าไปหวังสมบัติพัสถานคนอื่นครับถ้ามันจะให้คุณมันให้ลูกคุณให้มันโอนให้ตอนนี้แหละครับไม่ต้องไปรับรองรับลวงบุตรอะไรบ้าบอคอแตกหรอกครับมันมีปัญหาเยอะในอนาคต นะครับมีปัญญาเอากันก็ต้องมีปัญญาเลี้ยงลูกครับก็ต้องมีปัญญาจ่ายครับผมโอเคไหมครับ โอเคนะ ไม่เอาหรอคะสวนทุเรียนหนึ่งร้อยไร่แค่คุมคนงานครับไม่ครับขายครับ ไปทำอะไรให้มันลำบาก ชีวิตอยู่ไม่ถึงพันปีหรอกครับจะไปทำให้มันลำบากทำไมอ่ะขายครับ นะไม่ต้องไปหวังลูกเต้าสักการะหรอกครับมันเกิดมาให้มันหาใหม่ นะครับขายมาใช้ก่อน นะครับชาติหนึ่งเกิดมาก็ต้องมาขับ บี เอ็ม ขับเบนซ์ฮะ ต้องมาอยู่บ้านแพงๆครับต้องมารู้ว่าความไฮโซมันทำยังไงเกิดมาชีวิตหนึ่งต้องเอาให้มันคุ้มครับ ไม่ใช่เกิดมาแล้วปั๊บนะครับมาทำสมบัติให้ลูกหลาน สองพัน ล้าน สามพัน ล้านสุดท้ายตัวเองนะครับกินแต่เก่าๆใช้ชีวิตไม่มีความสุขมึงเกิดมาทำไม นะครับจริงไหมผมพูดถูกไหมอ่ะหรือไม่ถูกก็แล้วแต่นะมุมมองใครมุมมองมันเป็นผมผมใช้ฮะผมไม่สนใจ นะครับแบรนด์นงแบรนด์เนมเขาเถียงกันเนี่ยไม่ควรซื้อแบรนด์เนมซื้อแม่งมาใช้อ่ะมึงเกิดมาแล้วมึงไม่ใช้ของเหรอใช้สิครับไม่รู้ว่าชาติหน้าจะได้เกิดหรือเปล่านะครับชาตินี้ใช้ฮะอยากกินอะไรกินฮะอยากทำอะไรทำครับเงินหามาให้คนอื่นใช้ทำไมอ่ะไม่หามาใช้เองอะฮะ พูดถูกไหมอ่ะ เออ นะครับรีบใช้รีบทำรีบไป จะไปเที่ยวอะไรก็รีบไปจะกินอะไรก็รีบกิน นะครับไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้หวงไว้หวงไว้ให้ลูกให้หลานนะครับมีแต่มันรอผลาญแหละครับพวกนั้นน่ะ แล้วมันไม่มีปัญญาด้วยนะฮะแล้วมันก็ผลาญอย่างเดียวหมดสมบัติผัดกันชมครับไม่ต้องคิดเยอะ อยู่ไม่ถึงพันปีสักคนหรอกครับรีบใช้ให้มันหมดนะครับเหลือให้มันจำนวนหนึ่งพอสมควรกูให้มึงแค่นี้มึงมีปัญญาหาต่อเรื่องของมึงมึงมึงไม่มีปัญญาหาต่อมึงจนก็เรื่องชีวิตมึงนะฮะกูให้มึงได้แค่นี้ส่วนกูก็ต้องมีความสุข นะเมื่อก่อนไม่เคยคิดนะครับคิดอย่างนี้คิดแบบนี้ คิดแบบผมเนี่ย เกิดมาเราหาเองครับผมอดหลับอดนอนนะครับผมได้กินข้าวน้อยผมทำงานหนัก หาไม่ผู้ใดใส่ขันว่าหาไม่เจ้าของใส่ นะครับคิดได้ไงหาไม่ให้ลูกให้เต้านู่นนี่นั่นมาคุณรู้ไหมล่ะว่าแก่มามันจะเลี้ยงคุณไหมไปเลี้ยงผัวจ้อยเหมือนที่ผู้เจ้าทำนั่นแหละ นะครับเคยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไหมไม่เคยนะฮะเลี้ยงผัวนี่เปผู้นู่นนะเอาสมบัติเราไปผะไปแจกผู้ นะฮะแบบเนี้ย ว่าไงเสยนนท์ มันมาได้ยังเสยนนท์ พี่พูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ย วันนี้มาไวคุณทนายสุดหล่อจริงค่ะน้องทนายพูดถูกครับคิดคิดใหม่เราคิดแบบคนมีสมองคิดอ่ะ อย่าไปคิดอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่ว เข้าใจไหมครับคิดใหม่ คิดแบบบูรณาการคิดแบบใหม่ๆหน่อยสิ คิดแบบที่มันเป็นความเป็นจริงหน่อย ตอนนี้กินได้ไปเที่ยวได้แต่งตัวได้ทำให้มันสวยครับ เนี่ยสามสิบกว่า อย่าเพิ่งสะดวกแก่เข้าใจไหมฮะ ซื้อมากินวิตามินน่ะนะครับอันไหนมันเล็กมันไม่ฟูก็อันไหนมันไม่ฟิตก็ไปทำใหม่ให้มันสวยอยู่เรื่อยๆเสื้อผ้าก็ซื้อมาใช้ นะครับแฟชั่นน่ะเขาเปลี่ยนไปทุกปีทุกเดือนทุกอะไรก็มีเงินก็ซื้อมาใช้ให้มันมีความสุขครับ คิดแบบนี้ต้องต้องมีด้วยใช้ด้วยกินด้วยใช้มาใช้ไป เข้าใจไหมฮะไปเรื่อยๆไม่ใช่รอเก็บถึงค่อยไปซื้ออย่างเงี้ยครับตุยก่อนน่ะ นะครับ มึงตุยก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยทำห้าสิบมึงทำให้ใครดู นะครับจริงไหมฮะ ห้าสิบกว่าเดี๋ยวไปทำสวยทำสวยได้ดูสภาพก่อน นะครับดูหนังหน้าก่อนห้าสิบมันไม่เหมือนยี่สิบหรอกครับ มันไม่เหมือนสามสิบหรอกครับหกสิบแล้วสวยไม่ใช่หรอกครับตามวัย นะครับสวยเกือบเข้าโรงแล้วครับแบบนั้นน่ะคิดให้มันถูกด้วยเข้าใจไหมครับมีวันนี้ทำแค่นี้ฮะมีพรุ่งนี้ก็ทำแค่นี้ฮะทำไปก่อนตามวัยตามความเหมาะสมไปเก็บส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งเข้าใจไหมครับ อย่าให้ได้สอน เอาสวยพลาสติกสวยไหมล่ะครับ ก็ควรจะสวยนะฮะ อ้าวห้าสิบก็สวยได้สวยได้ครับตามวัยนั่นแหละ นะครับแต่มันก็ควรจะสวยตั้งแต่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบตามวัยไหมล่ะ นะครับหรือสามสิบปั๊บใส่เสื้ออันใส่เสื้อบักกะแรงละใส่เสื้อคอกระเช้าไปละพร้อมแก่แล้วครับสะดวกแก่แล้วครับ ผมไม่สะดวกแก่นะครับหวังว่า เอฟ ซี ผมจะไม่สะดวกแก่นะครับ ผมแบบนี้เรียกซองสูงไหมไม่รู้ครับพี่แล้วแต่ช่างตัดให้ ไม่นะอย่าแก่นะครับยี่สิบยังไม่มีเงินทำก็ทำตามเหมาะสมนั่นแหละ ขนาดสิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้ามันไม่มีเงินมันยังแดกอุทัยทิพย์ให้ปากแดงอยู่จริงไหมครับ เลิกทำเสียงสูงได้ไหมนะฮะขนาดสิบสี่ สิบห้าไม่มีเงินมันยังซื้ออุทัยทิพย์นะครับ มาแดกให้ปากแดงอยู่จริงไหมมีใครมี feel นี้บ้าง นะฮะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ย นะครับแดกอุทัยทิพย์ให้ปากแดงอ่ะ นะฮะไม่มีเงินซื้อลิปสติกนะฮะแดกอุทัยทิพย์เอา นะฮะ เฮ้ยจริงไหม ผมพูดถูกไหมหรือไม่ถูก อืม ทาแก้ม นะฮะแก่ก็ใช้อุทัยทิพย์ได้นะครับไม่ไม่รู้จักนะฮะ อยู่นิ่งขอแคปหน่อยค่ะ วันนี้เกี่ยวกาดแล้วครับ สวยตามตังในกระเป๋าใช่ครับผมนะฮะมีคนถามผมว่าทำไมหล่อขึ้นผมอยากบอกว่าครับว่ารวยขึ้นรวยขึ้นมันก็หล่อขึ้นนะฮะถ้าจนมันก็ไม่หล่อครับจริงไหมพี่ ทนายเลิกทำเสียงดุได้ไหมอ่ะ รวยตอนแก่จ้าคุณทนายนะครับทำตอนแก่อุ้ยนะครับทำไมต้องรอตอนแก่แล้วค่อยทำครับพี่ทำแม่งตอนนี้แหละครับ มีตอนนี้เท่าไหร่ก็ทำตอนนี้ฮะสมัยนั้นฮิตกันใช้อุทัยทิพย์ เกี่ยวกาดมากเลยครับ ฟังเพลินคุณทนายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ แต่จนกระสวยบ่ได้ทำใจนะครับ หนึ่งในนั้นสี่สิบแปดไม่สะดวกแก่ค่ะเยี่ยมผมชอบแบบนี้แหละครับ บางคนดูสภาพโอ้ย สามสิบหนึ่งเท่าละผมดูเพื่อนผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับดูสภาพโอ้ย นะครับ เดี๋ยวเบิ่งกับสมควรแล้วแหละนะครับเบิ่งเหลียวเบิ่งก็ว่าเป็นตะยาก นะฮะ บางคนทำไมผัวพี่มีเมียน้อยเหลียวเบิ่งเมียหลวงก็เป็นตะยากให้ นะครับ จริงไหมพี่ ไอ้มองมามันน่ากินหน่อยสิผัวไม่อยากกินนะครับคนอื่นก็อยากกินบ้าง นะฮะแม่นบอกครับสี่สิบห้าบาทสะดวกค่ะ เออผัวไม่อยากเราเออคนอื่นเขาก็อยากเราอ่ะมึงไม่อยากกูคนอื่นเขาอยากกูอะไรอย่างเงี้ยฮะ หนึ่งในนั้นโหหกสิบแปดไม่สะดวกแก่ สุดยอดมากเลยครับ เข้าใจไหมฮะมันต้องแบบนั้นครับผมว่าแม่นเหลียวเบิงเออกับผัวกับว่าอยากผู้อื่นกับว่าเหลียวเบิงว่าเป็นแต่อยากให้ นะครับน้ำกับว่าอาบนะครับเฮ็ดอยู่ปึกซึกอยู่ มันก็ไม่ควร เข้าใจไหมฮะสามสิบห้าปีครับผม จริงไหมพี่ เฮ็ดอยู่ปึกซึกอยู่เฮ็ดอยู่หืดหืดอยู่ นะครับ แดกเหมือนหมูนอนเฝ้าบ้านเหมือนหมาเนี่ยอย่าหาทำ นะครับมันต้องเลือดนะฮะเป็นเมียเป็นผู้หญิงมันต้องสวยฮะ จริงรวยก็หล่อขึ้นสวยก็เอ่อรวยขึ้นนี่หล่อขึ้นดูดีขึ้นหมดนะครับบางคนบอกรองอ่านไม่ทันฮะขำปอดโยกเลยค่ะ พี่สะดวกไหมครับจองหมอแป๊บครับสวัสดีติดตามใหม่ค่ะ จะให้ผมไปเสวนากับคนคนเดียวผมไม่เอาด้วยหรอกครับรำคาญเสียเวลาเวลาครับพี่ นะฮะมันเป็นปกติของเขามันเป็นทุกข์ของมันไม่ใช่ทุกข์ของผมเพราะผมก็ดำเนินชีวิตต่อไปอยู่ดี ว่าไงเสยนนท์รับสายแทน ห้าสิบไม่สะดวกแก่ค่ะอยู่ทีมเดียวกันได้ครับพี่ ถามเป็ดๆอ่ะพี่ถามแบบว่าหนีหนี้เขาจะให้ผมตอบมันยังไงผมถามหน่อย นะครับถามแบบปัญญาอ่อนนะบางคนเนี่ยจะให้ผมตอบยังไงข้อกฎหมายมันได้แบบนี้แล้วจะให้เราตอบแบบเออแบบนั้นแบบนี้จะอู้มันเป็นไปไม่ได้มึงรับความจริงให้ได้ก่อนอันดับแรกอ่ะ จริงไหมพี่ จริงไหมอ่ะ รับความจริงให้ได้ก่อน นะครับทีมนี้รวมทนายหล่อค่ะ เข้ารวมแล้วค่ะ นะฮะ ไหนอีไหนอีไหนด่าผมต้องเอาทัวร์ไปลงมันนะ นะฮะขอหน่อยซิไปตามมาซิใครส่งมาให้ผมดูทางหน่อยนะครับนะผมจะเอา เอฟ ซี ผมไปถามมันดูซิ ผมพูดไปดีตรงไหน นะฮะ ไหนไหนไหนเอามาดูที่ส่งมาทาง inbox นี้ไปเจอมาเอามาดูเลยส่งมานะเดี๋ยวจะไปถามดูเองเลยไปถามเองเลยว่ายังไง นะฮะ คราวหน้าถ้าสะดวก นะครับแบบนี้นะครับเอาอย่างนี้ คราวหน้าจะปรึกษาแล้วบอกว่าผมไม่ดีเปิดคลิปเสียงผมได้เลยเวลาผมพูด เราจะได้รู้กันเลยว่าเวลาคุณถามเนี่ยกับคนที่ด่าอ่าคนที่ตอบเนี่ยกับคนที่ถามเนี่ยใครน่าด่ากว่ากันลองดูได้เลย นะครับจะได้รู้กันไปเลย นะครับไม่ใช่ไปพูดฝ่ายเดียวนะครับเอาคลิปเสียงไปลงด้วยนะครับ เอาคลิปเสียงไปลงด้วย จะได้รู้ ใช่ไหมฮะพี่ว่าเหมาะสมดีไหมเออถ้าผมตอบพี่ไม่ดีคนอื่นจะได้ด่าผมผมก็ยอมรับ ผมไม่เคยเสียใจหรอกครับถ้าผมผิด นะแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ระวังนะครับทัวร์มันจะสวนนะผมบอกก่อน มันจะไม่มีที่จอดทัวร์นะฮะ ถ้าไม่สะดวกฟังความจริงก็ไม่ต้องโทร ไม่รู้ครับพี่จะให้ตามใจเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ทนายตาบวมเหรอครับพี่ นะฮะ ทนายสุดหล่อสวัสดีด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ฟาดมาโหลดค่ะขออยากปรึกษาครับ ถือโกงออมสี่ห้าแสนนะครับดอกล่อควายเหรอครับมีแต่พวกควายเล่นนะแบบเนี้ย นะฮะมาก็โดนไปก่อนหนึ่งกลุ่มแล้วครับนะมีแต่ดอกล่อควายฮะมีแต่ควายเล่นนะ นะครับเขาพูดมามีแต่คน เดาว่าคือเจ้าโอ้ยไม่มีหรอกครับมีคนเดียวหรอกครับด่า นะครับคนอื่นอวยหมดไปจ้างเขาสิครับไม่สนใจนะฮะผมไม่ได้บอกให้ใครมาจ้างผมนะฮะ นะฮะไปจ้างคนอื่นได้เลยนะฮะหาที่ดีๆหาที่พูดเพราะๆหาที่ใช่ตามใจท่านสิครับ แล้วท่านจะรู้ว่าความจริงมันเป็นยังไง นะฮะอยากมีผัวเป็นทนายทำไงดีคะหาสิครับพี่มีเงินหรือเปล่าเราอ่ะไม่มีผ่านไม่ได้หรอกครับปีนี้ชาตินี้ไม่ได้ครับรวยได้แน่นอน นะฮะทนายหล่อพูดทันสมัยจ้านะฮะ โอนเงินผิดคนรู้จักแต่พูดกันไปแล้วนะครับพูดไม่ดีเลยครับพี่ไปแจ้งความจับเขาแล้วกันถ้าเขาไม่คืนให้ยักยอกทรัพย์ตามมาตราสามห้าสองวรรคสอง ทนายหล่อบอกขอบคุณด้วยนะครับทนายมีหลอกไหมครับไม่รู้ครับผมแต่ผมไม่เคยหลอกใครครับ มามาพร้อมเปย์ มันจะมากี่โมงอ่ะ ถามมันก่อนว่ามันอยู่ไหน เคยโทรหาแล้วครับจำได้แม่นค่ะ พูดตรงดีค่ะตำรวจรีบไถประชาชนเขียนใบสั่งแบบมั่วๆครับแจ้งจับเลยพี่เหมือนทนายเหมือนเจอทนายที่พิษโลกใช่ครับสองวันที่แล้ว เมื่อไหร่ทนายจะลดสเปคคะ ลดทำไมครับพี่ทำไมมาตรฐานต้องลดลงอ่ะ นะครับไม่มีก็ไม่ได้มีปัญหาครับ เคยตัวปรึกษาสองปีที่แล้วทนายตรงๆแบบนี้มาแล้วค่ะทนายตรงๆจริงค่ะ
ถึงไหน